สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งแนวทางการเลี้ยง งัวเลี้ยงควายพี่น้องสมัยใหม่ สมัยคุมื้อนี้เลี้ยง งัวเลี้ยงควายก็บ่คือสมัยแต่ก่อนเด้พี่น้อง เลี้ยงแบบสมัยใหม่ เลี้ยงแบบทันสมัย เลี้ยงแบบคนมีเวลาหน่อยพี่น้องมีเวลาหน่อยไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็สามารถเลี้ยงได้หรือว่าให้แม่บ้านเลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงได้พี่น้อง แต่เราก็วางแนวทางไว้ การเลี้ยงงัวสมัยใหม่นี่ก็คือเลี้ยง ยามมื้อเช้ายืนคอกพี่น้องยืนโรง ยืนคอกไว้ บ่ได้ไปปล่อยเบิดมื้อบ่ได้เอาไปล่ามเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราต้องมีสวนหญ้า หลักๆก็คือมีสวนหญ้า ยามมื้อเช้าตัดหญ้าให้กิน โอ้ยามมื้อแลงข้าวแลงข้าวแลงพี่น้อง4 โมง 3 โมง 4 โมง 5 โมงจั่งปล่อยออกไป ย่าง ใน แปลงหญ้าต้องมีแปลงหญ้าแปลงไว้สำหรับย่างยามมื้อแลงจักไร่สองไร่ เอาไปปล่อยยามมื้อแลงมันก็ สิง่ายพี่น้องในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่สำหรับ เลี้ยงแบบใหม่ๆ แต่ว่าต้องมีสวนหญ้า ของผมนี่ก็คือมีสวนหญ้าเนเปียพี่น้อง หญ้าเนเปียหลักๆก็คือหญ้าเนเปียเป็นหลัก ก็มีหญ้าแพงกวาลา หญ้าซิกแนวหลายหญ้าอยู่ ก็สวนหญ้าก็มีอยู่3-4 ไร่ ก็มีแปลงปล่อยอยู่ประมาณจัก3 ไร่พี่น้อง ก็เลี้ยง งัวอยู่ประมาณจัก10 กว่าตัวแต่ก่อนก็เป็น20แต่ก่อน งัวเป็น20พู้นเด้ ก็สามารถก็เลี้ยงมาได้อยู่ก็บ่ได้ยากพี่น้อง แล้วก็ปีนี้มีควายมาเพิ่มอีกพี่น้อง ควายมาเพิ่มอีก5-6 ตัวนี่พี่น้อง ก็จะพามาเบิ่งวิธีแนวทางการเลี้ยงนะพี่น้องเด้อสำหรับคนมือใหม่ หรือว่าคนมีที่มีทางพอได้ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวอยู่ก็ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง หลักๆก็คือมีสวนหญ้า ปลูกหญ้าไว้หลายๆ นี่พี่น้อง ผมนี่สิเน้นเป็นหญ้าเนเปียอาหารเพิ่น หญ้าเนเปีย กะเนเปียก็สับ สับแล้วก็สมใส่กับกากมันสำปะหลังหมักยีสต์กากสดพี่น้องจักหน่อยสมใส่ ก็ห้ำห้อยจักถ้วยนี่ล่ะพี่น้อง กับกากเค้กก็มีก็ใส่ ผสมใส่กับหญ้าเนเปีย ถ้าผู้ใดมีกกกล้วยก็กกกล้วยมาสับใส่อีกเพิ่มอีกพี่น้อง เพิ่มกกล้วยเข้าไปมีใบมีกระถินต้นกระถินลำกระถินกระท่ำกระถินอ่อนน่ะลำซ้ำปูมือปูตีนนี่ ถ้ามันยังอ่อนอยู่ก็เอามาสับใส่ได้พี่น้อง ก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่หลาย ใส่ให้มันได้จักคุหนึ่งสับแล้วมันได้จักคุหนึ่งนี่ใส่ต่องัว10ตัวนี่พี่น้อง ก็เอามาสมใส่กับพวก หญ้าเนเปียนี่ละ หญ้าเนเปียแล้วก็กากมันสดมักยีดแล้วก็ ขี้เค้กเค้กมักยีดกากปาล์มพี่น้อง แล้วก็เอาห้ำใส่จักถ้วยเพราะใดเพราะเป็นเสื้อมันเสื้อกระสายมันแล้วก็เอาให้มันกินในมื้อเช้า นี่ก็บ่เบิดพี่น้อง สับแล้วได้ล้อหนึ่งล้ออยู่เฮานี่เต็มล้ออยู่นี่ล่ะพี่น้องล้อหนึ่งหรือสองล้อ สับแล้ว ก็ให้มันกินยามมื้อเช้า สายๆสวยๆนี่ล่ะพี่น้อง 2-3 โมงก็สับให้มันกิน มันกินแล้วมันก็ นี่มันกินนี่ก็บ่เบิดพี่น้อง นี่บ่เบิด กินแล้วฮอดภาคเที่ยงมันก็สินอน มันก็สินอนพักผ่อนอยู่จั่งซี้พี่น้องเน้นการพักผ่อนเป็นหลัก ถ้าเราเอาไปเลี้ยงตากแดดเบิดมื้อนี่มันสิจ่อย มันจ่อย ถ้ามันจ่อยแล้วบัดนี้ มันไปตากแดดมันไปเผาผลาญนั่นพลังงานเผาผลาญไขมันมันก็จ่อยพี่น้องมันจ่อยแล้วก็เราก็ยากพร้อม ต้องหาคนไปเฝ้าไปดูแลเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง ก็ลำบาก ก็เลี้ยงสมัยใหม่หันสลับเลี้ยงคนเลี้ยง แบบนี้ก็ต้องมีที่มีทางจักหน่อยพอได้ปลูกหญ้า พอได้เอาหญ้ามาให้มันกินในมื้อเช้า กับยามบ่ายมาก็มีแปลงปล่อย ปล่อยบ่ต้องปล่อยดนพี่น้องปล่อยจัก2 ชั่วโมง เอาไปปล่อยไปสวนที่เราเอาไปปล่อยเราก็ปลูกหญ้าแพงโกลาไว้ ปลูกไว้บ่ต้องตัด ฮอดยามมันเวลาเราปล่อยก็เอาไปปล่อยถิ้มไว้ปล่อยถิ้มไว้2 ชั่วโมงนี่ งัวนี่บ่สามารถที่สิไปย่ำให้หญ้าตายได้พี่น้องเพราะว่ามันค่ำการปล่อยงัวยามมื้อแลงนี่มันก็ฟ้าวกินพี่น้องมันบ่ย่างเด้ มันก็ย่างอยู่แต่ว่าบ่แม่นว่ามันย่างแบบ ผิดปกตินะยามมื้อเช้าถ้าเอาไปปล่อยมันสิมีแต่ย่างมันบ่กิน ย่างรัวอย่างเดียว ถ้ายามมื้อแลงมันย้านมันเบิดเวลามันก็รู้จักอยู่งัว เราปล่อยค่ำ กับหนึ่งอากาศมันก็เย็นอากาศมันเย็นมันก็ฟ้าวกิน ฟ้าวกินทำเวลาพี่น้องให้เวลาอยู่ประมาณจัก2 ชั่วโมง ปล่อย3 โมง 4 โมง 5 โมงก็เอาเข้ามาคอก ไล่เข้าคอกไว้เลยพี่น้อง บัดนี้เราก็เอาเฟืองให้กิน การเลี้ยงจั่งซี้เราต้องสังเกตเบิ่งว่างัวมันอิ่มหรือบ่อิ่มให้สังเกตที่ส่วงหญ้าพี่น้องเห็นบ่ ส่วงหญ้าคือฝั่งนี้พี่น้อง ให้ส่วงมันเต็มแบบนี้พี่น้อง บ่แม่นว่าขังไว้แล้วส่วงโกนคาศอกบ่แม่นเด้พี่น้อง แบบนั้นมีแต่จ่อยกับจ่อยเด้ นี่พี่น้องให้มันขึ้นมาตอนเที่ยงให้เราเช็กเบิ่งโลด ให้ส่วงมันขึ้น หลังจากส่วงมันขึ้นส่ำนี่ก็ถือว่ามันอิ่มแล้วนี่พี่น้อง ยามมื้อแลงเราปล่อยลงไปเล็มหญ้าธรรมชาติอีกจักหน่อยแหน่มันก็ ส่วงมันก็เต็มก็ถือว่าบ่จ่อยถ้าเราต้องเบิ่งจั่งซี้ บ่แม่นว่าขังไว้แล้วบ่เบิ่งสวงงัวเด้พี่น้อง อิ่มบ่อิ่มก็คืออยู่สวง นี่สวงข้างซ้ายนี่พี่น้อง มันสิเต็มแบบนี้ให้มันสวงจั่งซี้ก็คือว่าอิ่มแล้ว ก็ยามมื้อแลงมาเพียงแต่เราปล่อยออกไปให้มันบริหารร่างกายมันซื่อๆบ่ให้มันอยู่ถ้ามันอยู่นี่มันสิเครียดมันสิ เกิดความเครียดแล้วมันก็สิงัวมันสิบ่อันนั้นบ่มีความสุข นี่เห็นบ่นี่ถ้าสวงมันเต็มมันสิหญ้ามันสิเหลือ แต่หญ้านี่เหลือก็บ่เสียพี่น้องเดี๋ยวยามมื้อแลงรอบแลงมันขึ้นมาใหม่มันก็มากินใหม่คือเก่า ก็ยามมื้อแลงเราก็เอาฟางถิ่มใส่จักบ่ต้องใส่หลายพี่น้องฟางถิ่มใส่จักครึ่งโคน ถ้างัววาง10นี่บ่ใส่ก้อนเราบ่ฮอดก้อนเด้พี่น้อง ใส่จักครึ่งก้อนหันใส่ก้อนหนึ่งเพราะว่ามันอิ่มแล้วมันสิบ่กิน เฮ็ดให้เฟืองนี่เสียซื่อๆใส่จักครึ่งก้อน ก็เป็นการประหยัดฟางนำพี่น้อง เป็นการประหยัดฟางนำ บ่แม่นว่าเอาไปล่ามตากแดดไว้เบิ่งมื้อเว้งบ่แม่นพี่น้องเลี้ยงจั่งซี้ก็สุขภาพก็ ดีคือเก่าล่ะพี่น้องดีคือกันสุขภาพดีแข็งแรงดีอยู่ ก็สามารถเป็นสัตว์ได้ไวอยู่พี่น้อง คือจั่งในคอกผมนี่เป็นงัวที่ว่าออกลูกแล้วนี่พี่น้องก็สมบ่ได้เดะนี่ สมติดเบิดซุโตแล้วพี่น้อง สมติดเบิดซุโตแต่ว่าเราเลี้ยงขังคอก เราต้องมีอาหารเสริม อาหารเสริมก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็ กากมันหมักยีสต์นี่หรือว่าเปียกล้างหรือว่ากากสดมันหมักยีสต์ให้กินก็ห้ำก็บ่ต้องใส่หลาย หัวอาหารบ่ต้องพี่น้องหัวอาหารบ่ต้องให้กินเลยเพราะว่าหัวอาหารมันแพง เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงงัวขุนแบบขุนเนื้อแบบ ให้เนื้อโยดเราขุนแบบแม่พันธุ์พี่น้อง เลี้ยงแบบแม่พันธุ์เลี้ยงให้พออยู่ได้ พอให้มันจับสัตว์ง่ายขนาดพี่น้องเลี้ยงให้สุขภาพมันดีให้มันเบิ่งพอเบิ่งได้นี่แหละบ่แม่นอย่างอ้วน แล้วก็บ่แม่นอย่างจ่อย ถ้าอ้วนหลายสมติดยากเด้พี่น้อง สมติดยากเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่งแนวทางในการเลี้ยงงัวสมัยใหม่เลี้ยงแบบขังคอก แต่ว่าคอกเราต้องเฮ็ดกว้างๆพี่น้องทางผมนี่บ่ได้ผูกเด้ ของผมบ่ได้ผูกคือปล่อยเบิดซุโต แล้วแต่เพิ่นสิย่างไปย่างไปมุมไหนก็ได้ แต่คอกต้องกว้างจักหน่อยต้องให้เป็นคอกที่ว่าแห้งสะอาดจักหน่อย พี่น้องเพราะว่าเพื่อความสุขภาพมันเพื่อว่าให้มันนอนไสก็นอนได้ นี่พี่น้อง ฮอดยามเที่ยงมันสินอนพักผ่อน เคี้ยวเอี้ยงอยู่โพ้นข้าวแลง4 โมงแลง3 โมงแลง แดดอ่อนๆปล่อยออกไปเลี้ยงนี่แหละพี่น้อง คันผู้ใด มือใหม่เลี้ยงใหม่ยังบ่จักแนวทางก็เอาไปเป็นแนวทางได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปศึกษาเป็นแนวทางได้วิธีเลี้ยงมัน วิธีเลี้ยงควายงัวควายใส่ไม้ใหม่ คอกมันก็เฮ็ดห้างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่มีเหล็กก็เอาไม้เฮ็ดก็ได้ ฮางก็เฮ็ดให้มีมาตรฐานแหน่ก็หม่องพื้นหม่องมันกินหญ้านี่หม่องมันยืนกินนี่ก็ต้องเทคอนกรีต เป็นหยังจังเทเพราะว่าถ้าเราบ่เทคอนกรีตมันสิโลมมันเหี่ยวใส่ งัวมันสิเหี่ยวใส่พื้นเด้เหี่ยวใส่พื้นเฮ็ดให้พื้นนี่แฉะ แล้วก็เป็นหลุมเหี่ยวมีแต่ขี้มันก็ นอนบ่ได้พี่น้องแต่เราเทคอนกรีตนี่ มันเหี่ยวแล้วมันก็สิไหลไปทางใต้แล้วเราก็สับออกแหน่กลนออกนำสาดไปนำมันก็ จงพื้นไว้รองพื้นไว้จักหน่อยเพราะว่าบ่ให้มันลื่น แต่ว่าเราอย่าเอาน้ำล้าง ให้ขี้มันน่ะพี่น้องเห็นบ่ของผมมันสิมีขี้หนาอยู่ประมาณจัก4เซน5เซนนี่ล่ะปาไปเลย แต่มันสิเหยียบจะค่อยไหลออกไปดอกก็ไหลไปข้างล่างข้างล่างเฮ็ดต่ำๆไว้มันก็ค่อยไหลออกไป เอาเฟืองรองไว้จั่งซี้มันก็อยู่ ก็สุขภาพก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องงัวเลี้ยงลูก ส่ำนี้ก็ถือว่ามันอ้วนอยู่ถือว่ามันดีอยู่ กินก็บ่แม่นหยังหลายดอกพี่น้องหญ้าหลักๆก็คือหญ้าเนเปียนั่นล่ะ หญ้าเนเปียก็มันหมักยีสต์นี่ล่ะใส่ให้กินก็บ่แม่นให้หลายเด้อมันหมักยีสต์ก็ได้ ถูกตัวละ ถ้วยสองถ้วยเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่หลาย ใส่เพราะเป็นยาห้ำแหน่มันหมักยีสต์แหน่ก็สับหญ้าเนเปียใส่แหน่นี่คือจั่งซี้แหละพี่น้อง เป็นหญ้าเนเปียตัวใดมันกิน ตัวใดมันมักมันก็กินตัวมันอิ่มแล้วก็นอนเนี่ยพี่น้อง เลี้ยงแบบทันสมัยเลี้ยงแบบคนมีเวลา แบบคนบ่มีเวลาไปปล่อยเลี้ยงจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ จบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ